สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับ YouTube ถามมาว่าที่ผมฉีดปุ๋ยยูเรียให้ทางใบสำหรับข้าวเนี่ยผมใส่รองพื้นหรือเปล่านะครับ ผมก็ขอตอบตรงนี้นะครับว่าผมใส่นะครับ ที่ผมทำเป็นคลิปนะพี่น้อง วิธีการใส่ปุ๋ยให้ประหยัดนะครับ ผมใส่ปุ๋ยสูตร15 15 15 ไป 5 กิโลนะครับ ผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนข้าวอยู่ประมาณ1 เดือนครับผม เดี๋ยว ก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาตอนฉีดปุ๋ยยูเรียตอนข้าวอายุ2 เดือนนะครับ ก็คือผมทำอะไรผมก็ทำคลิปนั้นนะครับ แต่นาพื้นนี้นะครับ ทุกปีนะครับ บางปีผมก็จะปลูกพริกนะครับ บางปีผมก็จะปลูกพวกแตงโมนะครับ เป็นพืชหลังนานะครับ ก็จะมีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยต่างๆนะครับ ให้กับพืชเหล่านี้นะครับ บางปีไม่ทำอะไร ผมก็จะหว่านเป็นปอเทืองครับผม เพื่อบำรุงดินนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ที่ข้าวงามๆไม่ใช่ว่าเราจะฉีดปุ๋ย ยูเรียให้กับข้าวอย่างเดียวแล้วข้าวจะงามนะครับ <laughs> ผมก็ มีการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเยอะอยู่นะครับ ผมปุ๋ยยูเรียก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่กระตุ้นให้ ข้าวสวยขึ้นนะครับ ผม คลิปนี้ก็ มาเฉลยคำตอบนะครับ ว่าผมใส่อยู่นะครับ แต่ว่าใส่ไม่เยอะนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้อง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมสวัสดีครับ